เหนือไปต่อที่จังหวัดตากนะคะสำหรับผู้หลบหนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาค่ะทยอยเดินทางกลับประเทศกันแล้วกว่า สองร้อย คนนะคะแม้ว่าจะเกิดการสู้รบอีกครั้งในพื้นที่ตรงข้ามบ้านดอนชัยค่ะอำเภอแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเบื้องต้นนะคะมีรายงานด้วยค่ะว่ามีกระสุนไม่ทราบฝ่ายและชนิดตกลงมาที่ฝั่งไทยอีกหนึ่งนัดค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ กองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดตำรวจภูธรแม่สอดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมอำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้หลบหนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่เข้ามาพักพิงชั่วคราวนะคะในประเทศไทยหลังจากที่เกิดการสู้รบกันค่ะระหว่างกองกำลังทหารเมียนมาและกองกำลังชนกลุ่มน้อยในฝั่งประเทศเมียนมา โดยมีการส่งกลับผู้ที่สมัครใจเดินทางกลับประเทศนะคะอีกจำนวนกว่า สองร้อย คนค่ะส่งกลับผ่านช่องทางในพื้นที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีเจ้าหน้าที่ให้การดูแลอำนวยความสะดวกตามหลักสิทธิมนุษยชนมีการจัดรถขนส่งและดูแลด้านความปลอดภัย นอกจากนี้ยังช่วยตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายพร้อมมอบอาหารและน้ำดื่มในระหว่างเดินทางกลับด้วยเรือหางยาวข้ามประเทศด้วยค่ะ ซึ่งสองวันที่ผ่านมานะคะมีผู้หลบหนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาเดินทางกลับประเทศแล้วกว่า ห้าร้อย คน ซึ่งกลุ่มผู้หลบหนีภัยชาวเมียนมาก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ของทางการไทยค่ะที่ให้การช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดี และสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ สิบเก้า ธันวาคมมีรายงานด้วยว่าเกิดการสู้รบขึ้นอีกครั้งค่ะในพื้นที่ตรงข้ามบ้านดอนชัยหมู่หกตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เบื้องต้นนะคะมีรายงานว่ามีกระสุนไม่ทราบฝ่ายและชนิดตกลงมาในฝั่งไทยอีกหนึ่งนัดค่ะซึ่งทางทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ ได้ยิงกระสุนควันเตือนกลับไป แล้วก็ได้ตรึงกำลังรักษาการตลอดแนวชายแดนด้วยเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์การสู้รบในฝั่งประเทศเมียนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ